จงมาเลี้ยงนาลาให้วัว เอาเถอะครับ นะครับจากนั้นก็จะสู่ขวัญไปนะครับตอนเช้าตรู่นะครับเช้าตรู่ของวันนั้นนะครับแต่ละครอบครัวนะครับก็จะเอาน้ำหอมนะครับไปปักพรมทั่วๆบริเวณนะครับพร้อมกับฝ้ายผูกแขนนะครับผูกแขนส่วนมากเราจะผูกแขนเฉพาะคนใช่ไหมครับอันนี้นำไปผูกแขนให้วัวควายด้วยแขนตรงไหนก็ไม่รู้แล้วครับทีนี้นะครับแล้วก็มีคำนะครับคำกล่าวนะครับส่วนมากก็ผูกที่ส่วนมากเวลาเขาผูกนะครับไม่ได้ผูกตรงขานะครับเขาจะไปผูกที่เขานะครับ ก็จะมีคำผูกแขนให้กับวัวควายด้วย สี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 พระพรหมาไกรสอนหอมหวนข้าจะขออัญเชิญขวัญมาหญิงสาเจ้ามาหอมมาเยอะขวัญเอ้ยเอาไปครับ ขวัญจะไปกินนาเราหัวหน้าก็ให้มาเสียมือในวันนี้ขวัญจะไปอยู่กลางนาเที่ยวหากินยาแฝก็ให้มาเสียมือในวันนี้ ให้เจ้ามาอยู่ใต้ถุนเฮือนเสาไม่แก่นมาอยู่แท่นนอนเพียง มาหอดแล้วขอให้เจ้าอยู่ดีสีสวัสดิ์รัศมีบ่เสาตาทอเท่าเทียมราคา เหมือนไหมครับมา นี่แหละ นะ